จะเป็นตัวนี้เป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะคะ ที่เขาแบบฮอตฮิต้กันมากหาซื้อกันยากมากเลยนะคะ
โอ น้องแก้ว
เจ๊ง
พี่จะต้องกินหมดแล้วก็อดทน
อ้าวอดทนได้
ไม่แพ้
อือหือ
อืมอร่อย
จริงเหรอ
อ่าอ่าอ่า ว้า ว้า ทำไมอลิสไม่กินน้ำ
อดทนไง
อ่าอดทนไม่ไหวพี่จิน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เบื่อเบื่อนะคะ อยากจะแกล้ง
เป็นแล้ว
<laughs> คือวันนี้อลิสเห็นเห็นใน YouTube อ่ะ เห็นยูทูบเบอร์กินเยอะมากเลยอ่ะป้าเป็นมาม่าเผ็ด
อืม
มาม่าเผ็ด เราก็อยากรู้ว่าเผ็ดจริงหรือเปล่าเขา over acting หรือเปล่าไงอลิสอยากรู้ว่าเผ็ดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเขาโกหกเขา acting แบบเวอร์ๆอย่างนี้ไง เราก็อยากจะลองว่าแบบเราจะกินได้ไหม
อ๋อ
อย่างนี้
โอเคคิดว่าพี่จินกินได้นี่คนเกาหลีไง
จริงเหรอ จะเป็นตัวนี้เป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะคะ ที่เขาแบบฮอตฮิต้กันมากหาซื้อกันยากมากเลยนะคะ
โอ
ตัวนี้ป้าเขาบอกว่าเผ็ดแบบเผ็ดสุดๆอ่ะ แบบมี ghost pepper หนึ่งล้าน
Ghost Pepper
ใช่
ไม่เคยฟัง
เออ ไม่เคยฟังใช่ไหม เขาบอกว่ามีแบบหนึ่งล้าน ก็คือแบบเผ็ดสุดยอดเผ็ดสุดๆอ่ะเผ็ดอีหลีเผ็ดกระดอกกระเดือ
ไม่ใช่มามาเกาหลีเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นของมาม่ามาเลเซียที่แบบดังตอนนี้คือดังมาก
อ๋อ
เห็นยูทูบเบอร์เขากินกันเยอะมาก ก็เลยอยากลอง
เดี๋ยว
พี่จริงคิดว่ากินได้ไหม
กินได้กินได้พี่จินชอบเผ็ดเผ็ด
จริงเหรอ โอเค งั้นเรามาเล่นเกมกัน ว่าใครจะสู้ความเผ็ดได้มากกว่ากัน เอาไหม
เอาไหม
ลองดิว
ไป
โอเค ต่อไปแล้วก็จะเป็นการเตรียมนะคะ นี่ให้เชฟจินนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นคนทำอาหารนะคะว่าทำเป็นเหรอ
ทำเป็น
ทำเป็นได้ยังไงอ่ะ งงมาก
ผมมาอะไรนี่ง่าย
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็เตรียมน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอ่อมาม่าลงไปใช่ไหมป้าอืม จัดเลยครับ เส้นเป็นสีดำนะทุกคนอ่าก็คือเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดเหมือน devil ไง มันเป็นสีดำอ่ะโอป้า
ๆน่ากลัวจัง
<laughs> ถ้าใครกินน้ำอ่ะ ให้เอา cosmetic เขียนหน้าเลย
โอเค
ถ้าใครกินน้ำก็ต้องโดน
แล้วก็
cosmetic เขียนหน้าหนึ่งอัน
แล้วก็ แล้วก็หนึ่งชิ้นกินน้ำนิดหน่อยโอเคไหม
โอเค ได้
สามนาทีแล้ว
สามนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเชฟจินเขาก็จะทำการเอาน้ำออกนะคะ เมื่อกี้เราใส่น้ำร้อนเข้าไปนะคะ อือสีแบบ แค่เห็น อันนี้คือสีพริก ทุกคนดูสีพริก สีพริกคือแบบสงสารตูดมากเลย
ผมฟังดูหรอ
สงสารท้องกับตูดมากเลยดูสีพริกสิทุกคน ปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ แต่ว่ากินธรรมดาธรรมดาอลิสว่ามันมันธรรมดาไปสำหรับเราเราเป็นคนไม่ธรรมดา
อืม
ธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> เราเป็นคนพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเกมนะคะ เกมให้เล่นก็คือว่ากินเข้าไปแล้วใครที่อยากกินน้ำนี่มี cosmetic นะคะ อยากเขียนอะไรก็เขียนไปเลย ที่หน้าของอีกคนหนึ่งที่อยากกินน้ำโอเคมาชนแก้ว
น้องแก้ว
เจง
พี่ฉันต้องกินหมดแล้วก็อดทน
อ้าวอดทนได้ ใช่ไหม
อืม
อืม
อะไร
เผ็ด
เท่าไรไม่แพ้ ไม่แพ้
อือหือ
อืมอร่อย
จริงเหรอ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ อืม
อืม
ไหนรสชาติเป็นยังไงพูดสิ
อ่า
อืม
อ่า อ่า
ชิวๆมากเลยอ่ะป้า
ชิวมาอะไร
ชิวๆเนาะ
อ่าชิวอะไร กินหมด
ชิวๆอ่ะป้าลิสว่า จริงๆสำหรับสำหรับอลิสนะ ชิวๆเวอร์
อ่า
อ่ะสำหรับอลิสนะ ชิวโอป้าไปโอปากแดงหมดแล้วอะ เอ้าจริง
อ่า อ่า
อยากกินน้ำไหมอยากกินน้ำไหม
ไม่เอา กินหมดก่อนหมดก่อน
อืม
โอ้
อืมอร่อยดีนะเนาะ
อ่า อะไรอะไร อ่า
หัวเราะกบเกลื่อน
หมดแล้ว อ๋อโอ้ทำไมอ่ะโอ้ทำไมอ่ะ
กินน้ำ <laughs> กินน้ำมาเลยฉันรออยู่ฉันรออยู่
ฉันรออยู่
กินน้ำใช่ไหม
อ่าทำไมเพชรจริงๆกินได้กินได้พี่จริงชอบเผ็ดเผ็ด
ว่า จริงเหรอกินน้ำใช่ไหมมา
อ่า
โอ้ยหัวใจ
ไม่เอาละ อ่า
กินน้ำใช่ไหมคะโอ้กินหลายรอบมากเลยอ่ะป้า <laughs> ไหนดูหน้าดิ <laughs> เป็นไง
อ่า
เป็นไง
เผ็ดมากเผ็ดเกินไปอะไรไม่เผ็ดหรอ
ชิวๆอ่ะลิสอ่ะใครใครพากินแบบนี้วะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากเผ็ดเกินไปจริงๆอ่ะ
เรากินเพื่ออะไรเนี่ย
ฮ่าทำไม่ไหว
อืม เริ่มเผ็ดแล้วอ่ะ
ทำไมอลิสไม่กินน้ำ
อดทนไง
อ่าตัวไม่ไหวพี่จีน
กินน้ำกินน้ำส้มนะไม่ไหวอ่ะเผ็ดมากเลยอ่ะ อุ้ยเผ็ดจริงๆโอป้าอลิสยอมแพ้ได้ไหม กินไม่หมด
อ่า
เป็นไงอาการเป็นไงบอกหมอหน่อย
อ่าปากนี่ข้างในไฟไหม้แล้ว
โอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะว่าอือเอาจิ้มตาเอาเดี๋ยวตาบอดนะคะ ร้องไห้ <laughs> ใช่ไหม
ลงไปแล้ว
ดูดูน้ำตา
อ่า
กินไม่หมดอ่ะโอป้าอลิสไม่ไหว
อืมอืม ไอ้ทำไมกินแบบนี้จริงๆอ่ะ
เพื่ออะไรวะ พี่จินร้องไห้ โอป้าจินร้องไห้
อ่า ไม่ไหวจริงๆ
เผ็ดทุกคนเผ็ดมากคือเหลือนิดนึงแต่ว่าเราเราขอยอมแพ้เราสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะมีของขวัญปลอบใจให้เอาไหม โอเคเดี๋ยวลิสไปเอาของขวัญมาให้พี่จินนะนี่ของขวัญปลอบใจ
ทำไมอันนี้กินไม่ไหว
ไก่ทอดบอนชอน
กินไม่ไหวตรงนี้อ่า
พักก่อนนะพักก่อน แป๊บหนึ่งเผ็ดมากทุกคนเผ็ดจริงๆมันเผ็ดแบบโอป้าไม่ไหวแล้วโอป้าไป
อ่า อ่า
ไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
เกาหลีไม่ไหวแล้วไหนบอกว่าทนได้
อ่า
แป๊บหนึ่งไปช่วยโอป้าก่อน โอป้าเป็นไร
อ่า
ไม่ไหวต้องล้างปากเหรอ
หลังปาก
เดี๋ยวอลิสไปเอานมมาให้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอานมมาให้วิธีดับเผ็ดที่ดีที่สุดเราคิดว่าเป็นนมนะคะนมช่วยได้ เป็นอะไร ร้องไห้เหรอเมียด่าเหรอ
อ่า
ร้องไห้ทำไมคะ
ค่อยๆกินแค่แบบนี้
อ้าวไหนบอกว่าทนได้ไง
ไปทำไงดูได้ยังไง
ไหนบอกว่าทนได้เอ้ยแต่ว่านมช่วยได้เยอะมากเลยเนาะ
อ่า
อืมอืม
อ่า
อมอม อืมโอ้ยเผ็ดเผ็ดจริงๆทุกคน
อันนี้ไม่ไม่แน่นอนไม่แน่นอนให้ทุกคน
ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำ
ไม่แน่นอนอะไร
ไม่แนะนำให้ทุกคนอันนี้เผ็ดก็จริงๆปวดท้องด้วย
ปวดท้องเหรอ
โอ้
อ่ะอุ้ยกินนมแล้วดีขึ้นนะป้าจริงๆ
กินแล้วเลยไม่ดีขึ้นเอ๊ะ อ่า
งอแงเกาหลีงอแงเหมือนเด็กแล้วตอนนี้ตอนนี้เหมือนเด็กแล้วนะคะรสชาติเป็นยังไง
อ่ารสชาตินี้แพ็กก็ไปนี่
แต่จริงๆคือรสชาติของมันอะอร่อยแต่ว่ามันเผ็ดเกินความความกลมกล่อมของมันอะอลิสว่าอร่อยนะคะแต่ว่าความเผ็ดของมันมันโอเวอร์เกินไป
อ่า
ไม่ไหวอลิสก็กินเหลือนิดนึงนะคะกินไม่หมดมันไม่ไหวจริงๆกลัวปวดท้องนะ
อ่า
ร้องไห้ทำไม
อดทนไม่ไหว
ไหนบอกเกาหลีเก่งไง
ไม่เก่งไม่เก่งโกโก อันนี้เผ็ดก่อนจริงๆไม่เคยกินเลย
เผ็ดมากเลยอ่ะ
มันอร่อยจริง
แล้วหน้าเป็น <laughs> คือแบบว่าเราเราเผ็ดจนไม่มีเวลาเขียนหน้าแล้วนะคะเพราะว่าเผ็ดมากไม่มีสมาธิในการแบบเขียนหน้าฝ่ายตรงข้ามแล้วนะคะ
ๆอ่า เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้
โอ้ยตาเล็กเลยร้องไห้
อ่า
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง
อ่า
กิ้ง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 ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอคนละ
นึกคอมเมนต์
<laughs> ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะมาเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะคะว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปนะคะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยอยากหัวเด้
A J Family.